เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถบรรทุกเทรลเลอร์นะคะบนถนนกาญจนวานิชบ้านพุเตียวที่อำเภอสะเดาค่ะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุและประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยสำนักขามไปช่วยเหลือคนเจ็บนะคะก็พบว่ารถที่ชนกันเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าค่ะทะเบียนผผสองหกห้าห้าสงขลาชนท้ายรถบรรทุกเทรลเลอร์ขนเศษยางพาราซึ่งเป็นรถบรรทุกของมาเลเซียสภาพรถกระบะด้านหน้าพังยับเครื่องยนต์หลุดออกจากห้องเครื่องและคนขับซึ่งเป็นผู้หญิงได้รับบาดเจ็บชื่อนางสาวณัฐดาวดีคอนศรีอายุ สามสิบสอง ปีชาวตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาก็ได้รับบาดเจ็บไม่ถึงขั้นสาหัสค่ะแต่ว่าก็หากดูจากสภาพรถก็กระบะที่ด้านหน้าก็พังยับเยินค่ะ
โดยผู้รับบาดเจ็บนะครับนะครับอยู่ในอาการมึนงงจากแรงกระแทก เลือดออกตามหัวและตัวแต่ยังมีสติ หน่วยกู้ชีพสำนักขามให้การช่วยเหลือก่อนส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสะเดาในขณะที่รถบรรทุกเทรลเลอร์แทบไม่มีความเสียหาย เพราะท้ายรถเป็นเหล็กหนา แค่บังโคลนล้อหลังด้านขวาหลุดเท่านั้น แต่จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีน้ำมันดีเซลไหลจากใต้ท้องรถกระบะลงบนถนนจนนองเป็นจนนองพื้นเป็นทางยาว และไหลมากผิดปกติกว่ารถธรรมดาทั่วไป เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบดู ปรากฏว่าใต้ท้องรถมีการดัดแปลงสภาพทำถังใส่น้ำมันถึง สาม ถังครับ และจากการชนทำให้ถังน้ำมันรั่วออกมา และน่าจะลักลอบขนน้ำมันเถื่อนมาด้วย จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าตอนเกิดเหตุรถบรรทุกเทรลเลอร์เลี้ยวออกมาจากโรงงานที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ รถกระบะที่วิ่งมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน จึงชนท้ายอย่างรุนแรงประกอบกับที่เกิดเหตุมืดไม่มีไฟส่องทางทำให้มีระยะการมองเห็นต่ำ จึงเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้รถกระบะชนท้ายเทรลเลอร์ครับ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจได้ประสานไปยังหน่วยดับเพลิงในพื้นที่เพื่อนำรถน้ำมาฉีดคราบน้ำมันบนท้องถนนรวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่และไฟฉุกเฉินเพื่อคอยแจ้งเตือนให้ผู้ที่ขับรถระวังเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากน้ำมันที่รั่วไหลค่ะ